สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาแกะกล่องนะครับ ก็ของข้างในกล่องนี้ที่ผมสั่งมานะครับ จะเป็นโทรศัพท์ iPhone 6 เป็นตัว หก ธรรมดานะครับ เห็นเป็นซองหรือเป็นถุงอย่างนี้ก็ใช่ครับ ผมสั่งมาจากจีน เป็นร้านที่ผมสั่งมาบ่อยมากนะครับ น่าจะเป็น สิบ ครั้งได้แล้วนะครับ ที่เคยสั่งร้านนี้มา ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าได้เครื่องที่สมบูรณ์บ้าง บางเครื่องก็ไม่สมบูรณ์บ้างนะครับ พูดง่ายๆก็คือแล้วแต่ดวงนั่นเองนะครับ ส่วนราคาที่ผมสั่งมาราคา หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า บาท จริงๆร้านที่เขาขายนะครับ ขาย หนึ่งพันแปดร้อย แต่ว่าผมใช้ส่วนลดโปรของวันที่ หก เดือน หก นะครับ เลยเหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ผมสั่งเมื่อวันที่ หก ผมได้รับของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็รอประมาณ สิบห้า วันนะครับ ก็มาเริ่มแกะดูเลยครับอ่าน้องๆ พี่ๆ หลายท่านขอกันเข้ามาอีกเหมือนเดิม ว่าขอเป็น iPhone หก ตัวธรรมดา ราคาถูกๆหน่อยได้ไหม ผมก็รีบจัดให้เลยนะครับ แล้วข้างในก็จะมีกล่องโฟมอีกชั้นหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นิดนึง ให้ดูว่าเขาขาย หนึ่งพันแปดร้อย จริงๆ เนี่ยครับ ตัวเล็กๆเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นกันหรือเปล่ายังมีเทปติดตรงนี้อีกนะครับก็จะมีของแถมเป็นหูฟังหนึ่งอัน คุณภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมลองเอาไปใช้ดูมาแล้วนะครับ แล้วก็สายชาร์จผมได้มาหลายอันมากก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับ เพราะว่ามันสั้นมาก แล้วก็ ข้างในนี้จะเป็นตัวโทรศัพท์ iPhone 6 ดูจากขนาดแล้วก็น่าจะใช่นะครับ iPhone 6 ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ หมดแล้ว ไม่มีฟิล์ม มีเคสแถมมาให้เหมือนเดิมนะครับ กาวแบบนี้เขาเรียกกาวอะไรครับ ทำไมมันติดแน่นมากนะครับ แกะยากมาก ทางร้านเขาสุ่มสีมาให้ก็ไม่รู้จะได้สีอะไร เหมือนจะเป็นสีทองนะครับ โอเคก็ได้สีทอง งานประกอบค่อนข้างดีอยู่นะครับ ไม่มีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลย ส่วนด้านหลังก็ ด้านหลังก็มีรอยเยอะนิดนึงนะครับ แต่ดูเหมือนจะเป็นคราบกาวมากกว่านะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองเอาผ้าเช็ดดูว่าจะออกไหม แต่ผมว่าน่าจะออกอยู่นะครับ โดยรวมก็ถือว่ายังรับได้อยู่ มาลองเปิดเครื่องกันดูครับ อ่าโอเค เปิดติดนะครับ ตอนนี้เจอแล้วอย่างหนึ่งครับที่ใช้ไม่ได้ นั่นก็คือสแกนนิ้ว ถ้าเปิดเครื่องแล้วขึ้นแบบนี้คือสแกนนิ้วใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอลดแสงหน้าจอนิดนึง แต่ว่าหน้าจอสว่างแล้วก็ใสมากนะครับ ทัชสกรีนอะไรก็ดี ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลตัวเครื่องกันก่อนว่า จะได้เครื่องโมเดลอะไรนะครับ ก็น่าจะเป็นเครื่องจีนไม่ก็ฮ่องกงแหละครับ ก็เป็น iPhone 6 เครื่องจีนนะครับ iOS สิบสองจุดห้าจุดห้า ความจุ สิบหก จิก ก็ตรงตามที่เราสั่งไปนะครับ เดี๋ยวมาดูสแกนนิ้วอีกทีครับว่ามันใช้ใช้ไม่ได้จริงๆ เนี่ยครับ สแกนนิ้วใช้ไม่ได้จริงๆนะครับ แล้วก็ต่อไปลองการรับ Wi-Fi ครับ ว่าจะรับได้ดีหรือเปล่านะครับ ขึ้นทั้ง สองจุดสี่ แล้วก็ ห้า เดี๋ยวรอให้เชื่อมต่อก่อนนะครับ โอเค Wi-Fi เชื่อมต่อได้นะครับ เดี๋ยวลองใส่ซิมดูหน่อยครับว่าใส่ซิมของไทยได้ไหม กลัวจะเป็นเครื่องบายพาสมานะครับ อ้าว มีอะไรไม่รู้ครับ มากับเครื่องด้วย น่าจะเป็นซิมจากจีนนะครับ อ่านออกแต่คำว่า ห้าจี ไม่ต้องไปสนใจครับ เอาทิ้งไป เดี๋ยวเรามาลองซิมเรากันดีกว่านะครับ iPhone หก จะใช้ซิมแบบ Nano SIM นะครับ อรองรับแค่ สี่จี ตอนนี้กำลังค้นหาสัญญาณอยู่นะครับ โอเค สัญญาณขึ้นแล้ว เดี๋ยวมาลองโทรกันดูครับ เซ็นเซอร์ใช้ได้นะครับ
เข้าสู่บริการเสนอโปรโมชั่นและซื้อแพ็คเสริม เอ ไอ เอส One to Call ที่ให้คุณสัมผัสประสบการณ์ใช้งานความเร็ว สี่จี และ สามจี คุณสามารถฟังรายละเอียดโปรโมชั่นได้ โดยไม่เสียค่าบริการ
ใส่ซิมของไทยโทรเข้าโทรออกได้ปกตินะครับ จากที่ผมได้ตรวจดูคร่าวๆ ตัวบอดี้น่าจะเคยถูกเปลี่ยนมาแล้ว ก็น่าจะมีแค่ตัวบอร์ดนะครับ ที่เป็นของแท้ แล้วก็สวิตช์โยกตรงนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เนี่ยครับมันไม่ขยับเลย กดไม่ลง
Hey, what happened?
แล้วก็ น็อตตรงนี้ไม่มีนะครับ อีกฝั่งที่มีสติกเกอร์ติดอยู่ก็ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ก็โดยรวมๆจะประมาณนี้เลย นะครับ ถ้าใครรับได้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องที่ว่า สแกนนิ้วไม่ได้ก็หาซื้อมาใช้กันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องรับให้ได้ด้วยก็คือ อใช้เวลาในการส่งค่อนข้างที่จะนานสักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมลืมให้ดูแบตว่าแบตเสื่อมหรือยังนะครับ เบต้าแบตจะเหลือสักเท่าไหร่ ความจุสูงสุดของแบตเตอรี่อยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ายังไม่เสื่อม ยังใช้ได้อีกนานเลยนะครับ ก็สรุปว่ามีสแกนนิ้วที่ใช้ไม่ได้ สวิตช์โยกเปิดปิดเสียงใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็น็อตท้ายเครื่องที่ไม่มี ที่ดูคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนการใช้งานจะเป็นยังไง เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าละกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ